อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิลกลับมาพบกับเราอีกครั้งในบริบทที่มันแตกต่างไปตอนนี้ผมอยู่แถวแถวพัฒนาการยังไม่อยากกลับบ้านนะเฮดหาที่พักดีกว่าแล้วเราก็มาเจอโรงแรมเขาเรียกว่าโฮสเทลของมุสลิมเราเว้ย Heyyyy Bangkok ยังไม่อยากกลับบ้านเลยนะเฮดนะมึงไง
อยากแหละ
อ้าว
แต่ต้องอยู่เป็นเพื่อนไง
เอออยู่เป็นเพื่อนกันก่อนพักใจสักสองสามชั่วโมงแล้วเดี๋ยวไปต่อเพราะว่าที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่พักนักเดินทางด้วยเป็นเหมือนกับโฮสเทลแล้วใกล้ๆรถไฟฟ้าใกล้ๆทางจะไปสะดวกสำหรับ backpack เนี่ย happy เลยคนมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ย อ่า ใส่กุ้มฮะ อ๋อนี่ข้างในเขาเหมือนกับเป็นร้านเกี่ยวกับคาเฟ่ด้วยใช่ไหมครับกำลังจะเช็คอินเขาบอกว่าเดี๋ยว welcome drink ก่อนค่อยไปดูห้องพักแล้วเดี๋ยว
เป็นชาใช่ไหม
เป็นเหมือนชาปะอันนี้เป็นอะไรบ้างแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์คนทำไปเช็คอินกันดีกว่าเฮ็ดเดี๋ยวค่อยลงมากินข้าวเราสั่งอาหารไว้แล้ว
ออเดอร์ครับ ใช่ เดินไป
อ๋อจริงๆแล้วประเทศไทยอยู่ยุโรปนี่หว่า ไม่ได้อยู่ยุโรปไงอ๋อไทยอยู่เอเชียไง
ไม่ได้อยู่ครับ ใช่ใช่
อ๋อ โอเคไป
เอาไป
บางบอกว่าเอ้ยมึงเล่นเยอะแล้วไปเช็คอินก่อนห้องห้องนอนไป
อันนี้อะไรเนี่ย
เออ
ขอนอนได้ด้วยไง
อ๋อใช่มันเป็นห้องนอนเป็นโฮสเทลใช่เหมือนกับว่าคนจะมาพักรอสนามบินรออะไรมาจากใต้มาจากเหนือแล้วจะต้องมาขึ้นเครื่องกรุงเทพอะไรเงี้ยห้องพักมีหลายแบบพังๆชิคๆ
จริงปะเนี่ย
cool ๆหน่อยอ๋อนี่ห้องนอนรวมมาเฮ็ด ห้องนอน
อ๋อ
เหมือนญี่ปุ่นเลยเอามีว่างมา
เขามีคนอยู่
ไม่มีคนอยู่นี่นี่ก็น่าจะไม่มีคนอยู่
มีไหมมีคนไหม
ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะ รู้สึก
อ่า
เดี๋ยวเช็ค
เอาเฮ้ย
อ่าประมาณนี้อ่า
ยังไม่เช็คเว้ย
ไม่ใช่
เช็คห้องก่อน
ก็คือเราสามารถนอนอย่างนี้ได้
ใช่นอนอยู่ในนี้นอนอยู่ในนี้เป็นห้องห้องห้องเหมือนกับญี่ปุ่นแต่เราจะดูภายในห้องแต่ว่านี่
อ๋อ
happy เลย นี่
ไม่มีคนไม่มีคน
ไม่มีคนไม่มีคนเฮ้ยมึงกลับไปก่อนก็ได้นะ เฮ้ย เนี่ยอันนี้คืนเท่าไหร่ครับเนี่ย
เออ
อันนี้ราคาปกติอยู่ที่สี่ร้อย
สี่ร้อย
อุ้ย
แต่บางทีก็มีส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ช่วง
ส่วนก่อนนะแต่โอกาสเข้ามาดูในเพจได้เลยก็จะมีรถแต่ช่วงเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ครับ ทักมาถามก่อนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลองทดลองก่อน เฮ้ยเฮ้ยมึงกลับไปก่อน
เออเดี๋ยวเจอกันไหม
ก็จะมีล็อกเกอร์ให้ด้วย
อ๋อในนี้จะมีล็อกเกอร์และห้องน้ำอะครับ
ห้องน้ำจะอยู่ข้างหน้า
เป็นห้องน้ำรวมไหมฮะ
อ๋อห้องน้ำรวม
ห้องน้ำรวมแต่จะแยกชายหญิงครับผม
อ๋อนี่แยกชายหญิงแยกชายหญิงโอ้ย
ใช่ อันนี้จะเป็นแบบผู้หญิงผู้ชายถ้าไปถ่ายตรงนั้น
ห้อง ผู้ชายเอ่อ
อ๋อนี่
อุ้ยห้องน้ำเท่ว่ะ เท่เลยนะเหมือนนักเดินทางอ่ะไม่ได้พิธีรีตองอะไรมากแต่ว่ายังมีความ
เออ
luxury อยู่
เนี่ยเลยเนี่ย
คือสะอาดสะอ้านแจ๋วเลยแล้วห้องนี้มันจะรวมกันเลยใช่ไหม
ใช่มันจะรวม
รวมก็เนี่ยเหมือนกับปิดม่าน สบาย น้ำอุ่นด้วยคืนละสี่ร้อยก็ happy นะสำหรับคนที่แบบห้องพักสะอาดสะอาดนะ
เออ
สำหรับนักเดินทางสำหรับคนที่ไม่อยากกลับบ้านอ่าห้องน้ำหญิงก็อีกสไตล์ขออนุญาตเข้านะนี่ไม่มีลูกค้าผู้หญิง
อ๋อเออดีเนี่ย
ดีดีดีผมว่าการเรียง element ของหลายๆอย่างมันมีมิติอ่ะมันทำให้มันแบบว่าไม่ใช่หอพักธรรมดามันมีกิมมิคแล้วก็มีห้องละหมาด
อืม
นี่ห้องละหมาด
อ๋อมีห้องละหมาดเนี่ย
อันนี้เป็นห้องข้างนอกสำหรับคนที่จะดูดบุหรี่ดูดใบจากข้างนอกได้มีมุมส่วนตัว โอ้
มีกี่ชั้นครับเนี่ย
นี่ใช่
มีสามชั้นผมตรงนี้จะเป็นห้องละหมาดตรงนี้จะเป็นอ่าระเบียงบัลคอนี่สำหรับลูกค้าที่สูบบุหรี่แล้วก็จะมีพื้นที่
อ๋อ อ่า อ่า
อ๋อ
เป็น
ก็มีพื้นที่แยก
ให้มันเป็นแยกไปเลยเพราะว่าเราจะห้ามเขาก็ไม่ได้แล้วก็
ชัดเจน
อ่าอ่า
เออ
ให้พื้นที่เขาดีกว่า
ชัดเจนนะข้างบนนี้เป็นห้องเดี่ยวใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่าครับพี่ดูหน่อยดิ
ห้องเดี่ยว เออเดี๋ยวคืนนี้เราพักนี่เฮ็ดกูยังไม่มึงอยู่กูล่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เนี่ย
คิดถึงเมีย
เดี๋ยวเอาเมียมึงมาอยู่ข้างๆเดี๋ยวไปรับเมียมาด้วยนะกูคิดถึงเหมือนกันว่ากลับบ้านเดี๋ยววะการตกแต่งสวยงามเลยอ่ะตึกแค่สองคูหาแต่ดูการตกแต่งของเขาดิอันนี้ก็จะเป็นห้องเดี่ยวที่คล้ายๆกับสำหรับนักเดินทางจริงๆอ่ะนอนสองเตียง อืม โอ้ยเฮ้ย
นี่อะไรวะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นกระจกดูด้านล่าง
อันนี้เป็นกระจกอ๋อ
เพราะว่าเดิมๆห้องนี้เขาทำเป็นห้องสตาฟ
อ๋อ
ก็เลยต้อง
อืมก็โรงแรมในกรุงเทพไงเฮด
อ๋อจบด้านล่าง
เพราะเดิมๆเป็นห้อง
มันคือโฮสเทลในกรุงเทพโฮสเทลในเมืองที่ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในโรงแรมมาก
เออ
เพราะว่าพอถึงเช้าปุ๊บเนี่ยเราก็เดินทางละไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แล้วเย็นเราก็กลับมาพักผ่อน
เออ อ๋อห้องนี้ก็เหมือนกันนี่
ห้องนี้ก็เหมือนกัน
ห้องเย็นก็เหมือนกัน
โรงแรม
อันนี้คืนเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
อันนี้คืนแรกเก้าร้อยบาทครับผมตอนนี้
ก็ไม่แพงนะ
เก้าร้อยบาทสองเตียงเอง
สองเตียง
สองเตียงด้วยไงเก้าร้อยบาทพักได้กี่คนครับ
สองคนครับผม
สองคน
ถ้าจะเอาเตียง
ถ้ามีเตียงเสริมได้ไหม
มีเตียงเสริมก็บวกร้อยห้าสิบบาทครับ
อ๋อ
ห้าสิบบาทเออ
โอเค
ถ้ามาแบบครอบครัว
อ่าผมก็เคยเห็นแต่เมืองนอกอะไรแบบเนี้ยตอนนี้มันเข้ามาอยู่ในเมืองไทยแล้วเว้ยแล้วบอสมานเราก็จัดการเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเนื้อทุบสินธรเนื้อทุบที่เป็น best seller ของอาณาจักรสินธรสโลแกนของเขาคือน้ำทุกคำช้ำทุกชิ้นต้องสินธร อยู่ใจกลางพัฒนาการเลยนะไปไหนก็ง่ายอืมน้ำยาเคลือบสีรถไฮด้าซิลจากคีนสแควร์เว้ยบางเดี๋ยวพอล้างล้างรถเสร็จแล้วก็เช็ดเช็ดฉีดฉีดเออเช็ดเช็ดฉีดฉีดแล้วก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดก่อนและหลังเฮ็ดดูดิเพราะมันมีส่วนผสมของฮาดูบ้าด้วยเว้ยหากคุณรักรถคุณจะสะบดว่าเฮ้ยนี่มันคีนสแควร์นี่หว่าหาซื้อได้ใน
ได้บริการเต็มที่อยู่แล้วครับผมโรงแรมเรา
Shopee นะมีโค้ดส่วนลดสำหรับชาวซารานองฮาลองชิลด้วยลองเข้าไปตามกันดูไปที่คลีนสแควร์ร้านค้าคลีนสแควร์พักผ่อนดีกว่าเฮ็ดปะจบเลยเฮ็ด
จบเลยเฮ้ยดูดิ
ใน luxury
ห้องน้ำดินี่นี่นี่ดูเราดิ โอ้ยใสเลยอะ
เฮ้ยมันได้สไตล์แบบว่า dark dark ดิบๆนะคนที่ชอบแบบว่าใส่ยีนรองเท้า Doctor Martens มาเงี้ยนะนักเดินทางอะไรมาเงี้ยผมว่ามันสะดวกสบายนะแล้วเขาก็ตกแต่งแบบม่านบังสายตาอะไรเนี่ยพอเปิดไปมันก็รับแสงได้แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวเฮ้ยเป็นโรงแรมที่แบบเหมาะสำหรับนักเดินทางหรือว่าคนที่แบบไม่อยากกลับบ้านว่ะสัก
เออ นี่นะ อืม เออ
สามสี่
อืม
ชั่วโมงก็ได้
คุณห้านาที
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นหมายถึง เราจะรอเครื่องบินไปไหนมึงไม่ได้มา
อ๋อ
featuring กันในนี้ไม่ใช่โรงแรมแบบนั้นนี่ห้องนี้เย็นมึงอ๋อตะพืชเลย
อ๋อ
พร้อมอาหารเช้าไหมครับเนี่ย
โปรอาหารเช้าพร้อมอาหารเช้าด้วยครับ
อ๋อก็มีพร้อมอาหารเช้าด้วย
อ๋อคือเก้าร้อยบาทใช่ไหมครับ
ตรงนี้จะทำทำสามครับ
อ๋อก็ไม่แพง
พันสามก็ไม่แพงอีกแหละ
ส่วนห้องนี้ส่วนตัวไง
เออ
เออเออ
แล้วข้างในก็เป็นม่าน
นี่มีห้องน้ำมีห้องน้ำนี่
เออเป็นม่านเราเช็คอินอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ลงไปกินอาหารกันดีกว่านะโอเค
เออเออ โอเค
ได้ห้องแล้วนะมึงนอนเพื่อนก่อนนะ
เออเอาได้ก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาได้
อืมอย่าเพิ่งไปนะเออ มึงอยู่เป็นเพื่อนก่อนนะ
ขอโทษบอกเมียกันนะ
เออโทรบอกเมียก่อนเออบอกว่าฟาฮัดไม่ไหวแล้วมันไม่กลับบ้านไม่รู้เป็นไรบอกเขาไปงั้นเลยโอเค
โอเคโอเค เออ
นะนอนก่อนนะ
เออโอเคเดี๋ยวเจอกันไหม
เออ โอเคเจอกันหาย้อนเพื่อนก่อนดิ เฮ้ยเดี๋ยวกินเป็นเพื่อนก่อนนะอย่าเพิ่งกลับดิวะ
เอออ่าอ่าอ่าเลย
เออ ผมสั่งอาหารมาเผื่อแล้วเนี่ยผมสั่ง
ก็ได้
อะไรนะ
ก็ได้
ก็ได้หรือกระแดะ อันนี้คือเบเกิลเบเกิลผมสั่งเขาไปแล้วเออเป็นเบเกิล
เบเกิล คุณมีกินครั้งแรกที่ไหนนะมีเติ้งมอล
เบเกิลเราไปกินที่ Meeting Mall ใช่เบเกิลไส้กรอกอีสานเบเกิลก็คือเป็นขนมปังสไตล์สไตล์เบเกิลอะ
อ๋อ
เหมือนขนมปังเขาจะหนึบๆหน่อยแล้วก็กินกับชีสแล้วก็ไส้กรอกอีสานเอ้ยไม่ใช่ไส้กรอกอีสานไส้กรอกเยอรมันนี่ หิวกำลังหิวพอดีเลยถ้าดูบรรยากาศมันจะอบอุ่นแล้วก็อาหารมีสามสไตล์นะมีเบเกิลมีมัสมั่นโรตีมัสมั่นสำหรับคนที่ชอบชอบแล้วก็แกงเขียวหวาน
อ๋อ
แล้วดูเนื้อชิ้นดิเบเกิลบิสมิลลาห์ รสชาติดีเลย ไส้กรอกอร่อยแล้วก็อันนี้เป็นมัสมั่น
อืม
นี่มัสมั่นอันนี้มัสมั่นไก่นี่คนไม่ทานเนื้อก็มาได้มัสมั่นไก่กินกับโรตีตามสูตรเขาเลย อืมมัสมั่นเครื่องมันจ๋าๆเฮ็ดลองชิมอ่ะผมจิ้มให้ อืม เครื่องมันจ๋าๆป่ะ จ๋าๆเลยเฉยเบื่อว่ะ
เนี่ย
อืมอ่าชิมชิมน้ำแกงนิดนึง อันนี้เป็นน้ำ
คามิน
คามินคามินเป็นสูตรของเขาเป็นชื่อแมว ไม่ใช่อันนี้เอสเปรสโซ่ผสมน้ำส้มนู่นคามินอันนี้เขาบอกว่ามาที่เนี่ยต้องสั่งคามินคามินมันเหมือนกับเป็นโกโก้ อือหือ สดชื่นเลยเฮ้ยสองอย่างละผ่านไปแต่เดี๋ยวคุณอยู่ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะเออโอ้โหเมียอยู่คุณไปเคลียร์ให้อยู่เป็นเพื่อนก่อนคุณไม่อยากกลับบ้านวะไม่เป็นไรช่วงนี้อยากอยู่คนเดียว เนื้อมาเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยเว้ยชิ้นใหญ่ๆเลยขออนุญาตนิดนึงนะก็พอดีคำพอดี portion เอาน้ำแกงราดก่อนเนื้อชิ้นเบ้งๆเลยบิสมิลลาห์ อืมมันหอมดีวะรสชาติดีรสชาติดีเฮ้ยเป็นวัฟเฟิลผลไม้แล้วก็ใส่มาคู่กับวิปครีมคุณผู้หญิงที่แบบว่า jet lag จากเครื่องบินอะไรเงี้ย
อะไรนะ
jet lag
เจ็ตแลก เจ็ตแลก
jet lag
แลก
เออ jet lag จากเครื่องบินมาแล้วก็อยากจะทานอะไรที่มัน fresh fresh อะไรเงี้ย jet lag แปลว่าอะไรวะอาการแบบว่าเมาเครื่องไทม์ไลน์ผิดเวลาอะไรอย่างเงี้ยบินบ่อยๆไม่คุ้นกับเวลาก็กินเนี่ยน่าจะช่วยได้จะลงมาจากสถานีรถไฟฟ้ามาจากสุวรรณภูมิมาต่อนี่ได้เลยสบายเลย
เออเวลาผิด ไม่คุ้นกับเวลา เออ
jet lag มาก็มากินได้ jet lag ฟื้นอ่ะสำหรับผมนะการเดินทางอ่ะมันจะต้องมีรอยต่อระหว่างการเดินทางที่พักที่ถึงจุดหมายอ่ะสมมติว่าคุณยังไม่ได้ไปยังไม่ถึงจุดหมายแต่ระหว่างทางอ่ะคุณก็สร้างความประทับใจได้และ Heyyyy Bangkok อ่ะเขาก็พยายามลดรอยต่อของความประทับใจระหว่างการเดินทางโดยที่แบบว่าคุณจะไปสุวรรณภูมิจะไปไหนแล้วมาต่อที่นี่ก่อนก็น่าจะประทับใจอยู่นะสำหรับ Heyyyy Bangkok มีทั้งคาเฟ่แล้วก็มีห้องพักอย่างที่เห็นเลยประมาณนี้เว้ยผมอาจจะมาใช้บริการบ่อยๆเลยเพราะว่าช่วงนี้แบบ